เอาอีนี่มาเหม็นขี้อะไรอยู่ในนี้เนี่ยเนาะ
แรงมากอันนี้กลับมาจากชุมชนแล้วใช่ไหมคะชื่ออะไรคะ
ค่ะกลับมาจากโรงเรียนค่ะ
เบลแก
กลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
แกไหนนะ
ดูดูคนนี้ค่ะ เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งตื่นค่ะ
โอ้ยน้ำจีเหนื่อยมากเลย เหนื่อยมากๆ
เมื่อกี้ยังบอกสนุกอยู่เลย
น้ำน้ำดูดีดีผีเพิ่งตื่นนะผีอะน้ำผี
เศร้าใจเว้ย จ้า
เร็วอาจารย์นะคะว่าไง
ยังไม่โทรมาหาเบลเลยแกวันนี้วันจันทร์เขาเข้ามอเหรออาจารย์บรรณาใครบอกว่า
อร่อย ไม่แบ่งค่ะ
อาจารย์บรรณาเข้ามอวันวันจันทร์อังคาร
ไม่แบ่ง อุ้ยเหรอ ไปดู
เหรอทำไมอาจารย์ไม่โทรกลับมากินด้วยของใครอ่ะ
อุ้ยใครซื้อมาเยอะแยะ
อุ้ยแกแกไปเอานมกล้วยมาให้เขาไหมอ่ะ
ด้วย เปล่าเขาก็ว่าให้อันนี้
ใครยังไม่มีรูปเขาเลยค่ะ
เดี๋ยวสิคะแป๊บนึงค่ะ
น้ำก่อนหอมมา
น้ำบ้า สวยเชียว ว้าว นุชนุชบอกความเหน็ดเหนื่อยในนุชดูสนุกมาก
กล่องภาษา สนุกมากเด็กน่ารักมากเลยเอกชนใช่ไหม
โอ้ เด็กก็ไม่ดื้อ
จ๋าโคตรเจ๊งโคตรแกเลยอ่ะ แกเอกชนมันจะเด็กน่ารักจริงๆนะ
อื้ อ
ไปโรงเรียนไหนมา
น่ารักมาก
มันกลัว
ภาษานุ
บาง
กลัว
สรณ์
อะไรนะ
ภาษานุสรณ์
ภาษานุสรณ์
ใกล้ๆนี่หว่า
ตรงข้ามดับเพลิง
เอาน้ำ ไปเอานมกล้วยก่อน
แกเซ็งเลย
เด็กจิ้มอย่างนี้ จิ้มอย่างนี้ จิ้ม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 
มันกลัวมันตลกดีเนาะมันน่ามันก็
เด็กเยอะ
ตอนนี้ไปโรงเรียนอะไรคะ
ภาษานุสรณ์ค่ะ
อืมไม่รู้จักค่ะ
น่า
เอกชนค่ะอยู่ตรงข้าม
ยังไม่เคยไปเลย
นี่ไงใกล้ๆไง
ดับเพลิงเนี่ยตรงเนี้ย
เหรอ
อ๋อ
เบลยังไม่หายตาแดงเลยค่ะ
เจ็บตามากเลยค่ะ
เป็นเพราะเบลนอน เมื่อกี้หายแล้วเนี่ย
เออ นอน
วันนี้ขอจบข่าวเพียงเท่านี้ค่ะ
นอนท่าไม่สวยเลย เดี๋ยวก็ชอบนอนอย่างนี้นะเว้ย
มีกล้วยไหม
ดี
เดินมามันไม่อยากไป
จบข่าวยัง จบข่าวยัง
น้ำบ้า
จบข่าวยัง
น้ำค่ะไปลง YouTube เยอะเย้ยศูนย์สี่แปดด้วยนะ
จบจบ
โอเคค่ะ
โอเคดีมาก น้ำผีออกมาแล้ว
เพิ่งเข้ามา
น้ำผีออกมาแล้ว
ผี
อาจารย์ขาตกลงว่ายังไงคะอย่างนี้เหรอ
จบข่าวครับผม จบข่าว
นี่นุ้ยแกเป็นคนพูดเองนะเว้ย